ค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามมาตามแม่น้องกาฟิว แม่น้องกาฟิวไปวัดพี่น้องเพิ่นไปทำบุญอยู่วัด แล้วอยู่ๆน้องกาฟิวก็ย่างไปจับปิงปองให้เพิ่นพี่น้องเลขสามตัวหางเดียวพี่น้อง จับปิงปองโดยที่บ่มีผู้ใดบอกพี่น้องอยู่ๆน้องเพิ่นก็ไปจับ เฮาไปเบิ่งไปชมเลยค่ะว่าน้องกาฟิวเพิ่น จับเลขตัวใดให้แม่เพิ่นไปเบิ่งไปชมเลยค่ะ มื้อนี้มาหาแม่น้องกาฟิวเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
คอยมาหาเจ้ารอบหนึ่งเด้แต่บ่เห็น
<laughs> บ่อยู่เรือนจักเที่ย
อืม
แม่ข้อยมา มาแต่นอก
อืม
ก็เลยพาลูกพาเต้าไป หาฝรั่งไปเล่นนำฝรั่ง
อ๋อจ้ะ เพิ่นกลับไปเดี๋ยวนี้
เพิ่นไปเที่ยวชะอำตั่วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เที่ยวชะอำ
เออยายมาแต่ แต่เมืองนอกก็เลยพาละลูกหลานไปเล่นนำ
จ้า
ข้อยก็เลยสิว่าสิมาถามเลขเจ้าว่าเจ้าฝันบ่นะ
บ่ ข้อยบ่ฝัน แต่ว่า อั่น พากันไปวัดมา ไปไหว้หลวงปู่หลวงหยังนี่ล่ะ เลยให้ลูกข้อยจับปิงปองให้
จ้า
จับปิงปองให้ได้ห้าเจ็ดสาม
อืม
สามตัวเป๊ะเป๊ะเลยห้าเจ็ดสาม
เจ้าเจ้าซื้อ ลอตเตอรี่ไว้ไป
บ่ ข้อยเป็นหัวแต่จับ
อืมหาก็จับเนาะ
แม่น หัวแต่จับ
ห้าเจ็ดสามมันบ่จ้ะ
แม่นจ้ะห้าเจ็ดสาม
ข้อยข้อยสิตัดห้าเจ็ดห้าสามเจ็ดสามอืมเพิ่นจับให้แต่สามตัวมันบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ เพิ่นจับให้สามตัว
อืมอยู่ๆเพิ่นอยากจับหรือว่าเจ้าให้เพิ่นจับ
เพิ่นย่างไป
อืม
เพิ่นถามว่าไหหยังหนิ เลยว่า อั่น อั่น ปิงปอง เจ้าของก็ลองจับเบิ่ง เพิ่นก็เลยมาให้ อ้าว นี่สามตัวตรงตรงเพิ่นว่า
อ๋ออยู่ๆบ่ได้บอกเพิ่นแม่นเนาะจ้ะเนาะเออ
บ่จ้ะ บ่ได้บอก
บ่แน่เพิ่นอาจจะให้โชคเจ้าก็ได้เนาะ
โอ๊ย สาธุนะยาย
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อเด้อ เพราะว่ามันมันก็เป็นที่น่าสนใจเพราะหยังเพราะว่าเราบ่ได้บอกให้เพิ่นจับเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ย่างไปจับเองแบบนี้คนน่าแบบอาจจะเจ้าที่แถวนั้นอาจจะโดนจิตโดนใจเพิ่นก็ได้
แม่น
หรือคิดเออแม่กูคือลำบากแท้หรือสิเนาะคนเฮามันก็บ่แน่บ่นอนเนาะ
เออ <laughs> บ่แน่บ่นอน
เออหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อค่ะน้องกาฟิวพี่น้อง น้องกาฟิวเพิ่นไปวัดกับแม่พี่น้อง พากันไปวัด แล้วที่นี่อันน้องกาฟิวอยู่ๆเพิ่นก็ไปหยิบปิงปองอยู่ในอันหน้าศาลบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นหยิบปิงปองให้แม่เพิ่นห้าเจ็ดสามแม่น้องดาก็ตัดออกมาห้าเจ็ดห้าสามเจ็ดสามเด้อค่ะ อยู่ในอยู่ในสามคู่นี่เจ้ามักตัวใดแฮงยาย
ข้อยมักเจ็ดสามเดะ <laughs> คันข้อยมักมักเจ็ดสาม
อ๋อเพิ่นมักเจ็ดสาม
บ่แน่มันอาจจะ ออกเทิงลาวเทิงไทยไปจั่งซี้เนาะ
เนาะก็บ่แน่
บ่แน่เนาะ
อีหยังก็เกิดขึ้นได้
อิหยังก็เกิดขึ้นได้
แต่ว่ายังเจ้าตัวเจ้าเองยังบ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่ก็ยังบ่ทันซื้อ
บ่จ้ะ ก็ว่าสิ
อืม
ซื้อไว้เทิงลาวเทิงไทยอยู่
จ้ะรอเบิ่งเนาะวันจันทร์
แม่นรอเบิ่งวันจันทร์
อืม นี่เด้อค่ะน้องกาฟิวจับเลขให้แม่เพิ่นน้องจับเลขปิงปองให้โดยที่แม่บ่ได้บอกอยู่ๆน้องก็ ไปจับเอาเองพี่น้อง ก็บ่แน่เนาะน้องอาจจะอยากให้โชคให้ลาภแม่ก็ได้เพราะว่าพ่อแม่ก็ลำบากพี่น้องเพราะว่าแม่ก็บ่ได้เฮ็ดงานหยังเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
เพราะว่าบ่มีคนเอาลูกน้อยให้แหมค่ะก็อยู่แบบขาดๆแคลนๆเนาะเพราะเราบ่ได้เฮ็ดงาน
<laughs> อยู่
อืมมีแต่มีแต่พ่อบ้านหาผู้เดียวมันก็เนาะ
รับจ้าง หาบ่ทันเนาะลูกเราก็สองคน
หาบ่ทัน
ไปกินหลาย กินหลาย
แม่น ว่ายังไงก็ห้องเช่าเขาซื้อเนาะ
แม่น
แพงทุกอย่าง
เสื่อมคันอยากได้เงินไวไปไลฟ์ใน TikTok
อ่ะสรุปเลขของน้องกาฟิวเด้อค่ะแม่ๆน้องกาฟิววันหนึ่งกุมภาพันธ์เนาะค่ะน้องเพิ่นจะหยิบปิงปองให้พี่น้องห้าเจ็ดสามตัดออกมาห้าเจ็ดห้าสามเจ็ดสามพี่น้องอ้าวขอบคุณแม่น้องกาฟิวหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟซี
จ้า
มีโชคมีลาภกับน้องกาฟิวเด้อค่ะ
มันมานเด้อจ้า <laughs>
พอแล้วได้เยอะแล้ว เย้ ป้า
พาเด็กๆออกมาเล่นหน้าไหมคะ ได้อะไรคะ
ดอกไม้
ดอกไม้ โอ้โห
ไปเก็บเยอะ
อืม
แต่อันนี้พอแล้วได้เยอะแล้ว
ค่ะเด็กๆเพิ่นก็สิมากมาเล่นพี่น้องเพราะมันกว้างไหมคะ
เดี๋ยวเราจะโรยดิน
มันกว้างมันโล่งดีแล้วมันก็เงียบสงบไหมคะ
ว้าวสวย
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง เด้อค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆ
ให้คนใส่เสื้อสีชมพู
ตอนนี้หกโมงกว่าๆพี่น้องหกโมงกว่าๆตอนเช้าพี่น้องอากาศกำลังเย็นสบายไหมคะ
ให้คนใส่เสื้อสีชมพูดีกว่า ขอโทษพี่ด้วยอ่ะ ขอโทษนะเมื่อกี้ รองเท้าก็ อยู่กับบ้านค่ะ